ในวิดีโอนี้จะมาอธิบายเมนูบัญชี สอง การจัดการค่าใช้จ่าย ลงทะเบียนกลุ่มค่าใช้จ่ายค่ะ เมนูลงทะเบียนกลุ่มค่าใช้จ่าย เป็นเมนูที่สามารถจัดกลุ่มค่าใช้จ่ายไว้ในกลุ่มเดียวกันค่ะ และเมื่อมีการลงค่าใช้จ่าย จะสามารถนำกลุ่มนี้ไปใช้ได้ในภายหลังค่ะ สามารถลงทะเบียนได้โดยคลิกที่ปุ่มสร้างด้านล่าง แล้วกำหนดรหัสและชื่อกลุ่มค่าใช้จ่ายค่ะ ในตัวอย่างนี้จะตั้งชื่อกลุ่มค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายสำนักงานใหญ่ค่ะ ต่อมาเป็นการกำหนดประเภทการควบคุมค่ะ โดยเลือกประเภทการควบคุมที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มค่าใช้จ่ายที่เรากำลังลงทะเบียน และระบุจำนวนวงเงินได้เลยค่ะ ต่อมาเลือกรหัสค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถเลือกรายการค่าใช้จ่ายที่ต้องการจะจัดกลุ่มไว้ในกลุ่มค่าใช้จ่ายที่กำลังลงทะเบียนได้เลยค่ะ สำหรับรายละเอียดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หากเลือกใช้รายละเอียดแล้วกดบันทึก เมื่อมีการระบุรายละเอียดค่าใช้จ่ายในภายหลัง แล้วใช้กลุ่มค่าใช้จ่ายข้างต้น จะเป็นการอนุญาตให้ระบุค่าใช้จ่ายอื่นๆได้นอกเหนือจากในกลุ่มค่าใช้จ่ายข้างต้นนี้ค่ะ แต่ถ้าหากยกเลิกการเลือกรายละเอียดแล้วกดบันทึก เมื่อมีการระบุรายละเอียดค่าใช้จ่ายในภายหลัง แล้วใช้กลุ่มค่าใช้จ่ายข้างต้น จะจำกัดการระบุค่าใช้จ่ายอื่นๆที่นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายในกลุ่มข้างต้นนี้ค่ะ ส่วนสุดท้ายเป็นช่องระบุหมายเหตุ โดยสามารถบันทึกหมายเหตุที่เกี่ยวข้องหรือจะเว้นว่างเอาไว้ก็ได้ค่ะ จากนั้นเมื่อระบุข้อมูลครบถ้วนแล้ว กดปุ่มบันทึกด้านล่างเพื่อลงทะเบียนกลุ่มค่าใช้จ่ายค่ะ กลุ่มค่าใช้จ่ายดังกล่าวจะปรากฏในรายการกลุ่มค่าใช้จ่าย และสามารถค้นหากลุ่มค่าใช้จ่ายได้ โดยระบุรหัสหรือชื่อกลุ่มค่าใช้จ่ายที่ต้องการจะค้นหาได้เลยค่ะ